สวัสดีค่ะ พวกเราจากโรงเรียนสุรนารีวิทยา โครงงานของพวกเรานะคะ ชื่อว่าการศึกษาประสิทธิภาพของพืชสมุนไพรในการยับยั้งเชื้อราแอสเปอร์จิลลัสบนขนมปัง สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพีรดา ปริวันตา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทัสมาพร Khim Kemtongkerd ค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ จากสถานการณ์ในปัจจุบันส่งผลให้การใช้ชีวิตของผู้คนเปลี่ยนแปลงไป ผู้คนมีความสนใจที่จะหารายได้เสริมจากการทำเบเกอรี่ขาย แต่เนื่องจากสภาพอากาศร้อนชื้น มีความเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของเชื้อรา ส่งผลให้ขนมเบเกอรี่ที่ใช้วัตถุดิบจากขนมปังมีการปนเปื้อนของเชื้อราแอสเปอร์จิลลัสทำให้ขนมปังมีอายุการเก็บรักษาได้ไม่นาน ในปัจจุบันนิยมใช้สารเคมีเป็นจำนวนมาก แต่ถ้าบริโภคสารนี้มากเกินไป ก็จะส่งผลต่อปัญหาสุขภาพระยะยาวได้ จึงเห็นว่ามีพืชสมุนไพรหลายชนิดที่มีฤทธิ์ในการยับยั้งเชื้อรา เช่นเดียวกับสารเคมีและมีความปลอดภัยกว่า จึงมีความสนใจที่จะศึกษาพืชสมุนไพรได้แก่ กระเทียมข่าและอบเชย เพื่อนำมาเปรียบเทียบประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อราแอสเปอร์จิลลัสบนขนมปังทำให้ขนมปังมีอายุการเก็บรักษาได้นานและปลอดภัยต่อสุขภาพค่ะ ตัวแปรนะคะ ตัวแปรต้นได้แก่ชนิดของพืชสมุนไพร ความเข้มข้นของสารสกัด ตัวแปรตามได้แก่ประสิทธิภาพการยับยั้งเชื้อราแอสเปอร์จิลลัสบนขนมปัง ตัวแปรควบคุมได้แก่ชนิดของขนมปัง อายุของขนมปัง ขนาดชิ้นส่วนที่เกิดเชื้อรา ระยะเวลาการเจริญเติบโตของเชื้อรา อุณหภูมิ ความชื้น และสถานที่เพาะเลี้ยงเชื้อราค่ะ วัตถุประสงค์ เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของพืชสมุนไพรต่างชนิดกันในการยับยั้งเชื้อราแอสเปอร์จิลลัสบนขนมปัง สมมุติฐาน พืชสมุนไพรต่างชนิดกันส่งผลให้ประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อราแอสเปอร์จิลลัสบนขนมปังแตกต่างกันค่ะ
วิธีการดำเนินงานนะคะ โดยเราจะแบ่งวิธีการดำเนินงานของเราเป็น 4 ขั้นตอนหลักๆ โดยขั้นตอนแรกนะคะ คือการเตรียมอาหารเลี้ยงเชื้อ PDA โดยเราจะนำมันฝรั่ง 200 กรัมนะคะ มาต้มในน้ำกลั่นปริมาตร 500 มิลลิลิตร ให้สุก แล้วก็นำมากรองด้วยผ้าขาวให้ได้น้ำต้มมันฝรั่ง แล้วก็นำผงวุ้น 17 กรัม และน้ำตาลทราย 20 กรัม มาละลายในน้ำอีก 500 กรัม คนให้ผสมกับน้ำต้มมันฝรั่ง และปรับปริมาตรเป็น 1,000 มิลลิลิตร นำใส่ขวดลูกชมพู่ขนาด 500 มิลลิลิตร แล้วก็เตรียมผ้าขาวบางห่อสำลีรัดด้วยหนังยาง ไปปิดขวดลูกชมพู่และหุ้มด้วยฟอยล์อลูมิเนียม ก่อนนำไปนึ่งในหม้อนึ่งฆ่าเชื้อด้วยแรงดันอุณหภูมิ 120 องศาเซลเซียส ความดัน 15 ปอนด์เป็นเวลา 15 นาทีค่ะ การสกัดสารสกัดจากพืชสมุนไพรนะคะ โดยเราจะนำพืชสมุนไพรที่เราศึกษาเนี่ยนำไปตากแห้ง จากนั้นนำมาบดให้เป็นผงละเอียด ชั่งพืชสมุนไพรมาชนิดละ 15 กรัม มาสกัดด้วยเอทานอล 95% ปริมาตร 100 มิลลิลิตร ตั้งทิ้งไว้เป็นเวลา 4 วัน เมื่อครบกำหนดเนี่ยนำมากรองด้วยผ้าขาวบาง จากนั้นนำสารสกัดที่ได้เนี่ยไปต้มที่อุณหภูมิ 80 องศาเซลเซียส เพื่อให้เอทานอลระเหยจนหมด และก็จะได้สารสกัดชนิดละ 15,000 ppm แล้วก็นำสารสกัดที่ระเหยเอทานอลจนหมดแล้วเนี่ยมาปรับความเข้มข้นที่ 5,000 10,000 แล้วก็ 30,000 ppm โดยเจือจางสารสกัดด้วยน้ำกลั่น และใช้สูตรการเตรียมความเข้มข้นจากสารละลาย C1V1 เท่ากับ C2V2 การเพาะเลี้ยงเชื้อราบนขนมปังค่ะ การเพาะเลี้ยงเชื้อราบนขนมปังโดยเราจะปล่อยให้ขนมปังขึ้นราเองตามธรรมชาติ แล้วก็เก็บตัวอย่างเชื้อราบนขนมปัง โดยแยกปลายเส้นใยของเชื้อราที่เจริญ ตัดส่วนของขนมปังที่ขึ้นรา และนำไปวางบนจานเลี้ยงเชื้อที่มีอาหาร PDA อยู่ บ่มที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส รอให้เชื้อเจริญประมาณ 7 วัน หรือว่าจนกว่าราจะเจริญเต็มที่ แล้วก็สังเกตความบริสุทธิ์ของเชื้อรา การเปรียบเทียบประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อราของพืชสมุนไพรนะคะ โดยเราจะตวงสารสกัดจากพืชสมุนไพรปริมาตร 1 มิลลิลิตรที่ความเข้มข้น 5,000 10,000 และ 3,000 ppm นำมาผสมกับอาหารเลี้ยงเชื้อ PDA ปริมาตร 9 มิลลิลิตร ในจานเพาะเชื้อ ใช้ cork borer ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 0.5 เซนติเมตร ตัดบริเวณปลายเส้นใยของเชื้อราแอสเปอร์จิลลัสนำมาวางลงบนอาหารเลี้ยงเชื้อที่ผสมสารสกัดที่ต้องการทดสอบและชุดควบคุม นำไปบ่มที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 7 วัน แล้วก็ทำการทดลองซ้ำ 3 ซ้ำ สังเกตผล ผลการทดลองนะคะ อันนี้จะเป็นตารางแสดงประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อราแอสเปอร์จิลลัสบนขนมปังของพืชสมุนไพรในแต่ละชนิดที่ความเข้มข้นต่างๆ อันนี้เป็นตารางแสดงเปอร์เซ็นต์การยับยั้งเชื้อราการเจริญเติบโตของเชื้อราแอสเปอร์จิลลัสบนขนมปังค่ะ โดยคำนวณจาก เส้นผ่าศูนย์กลางของเชื้อราในชุดควบคุมลบด้วยเส้นผ่าศูนย์กลางของเชื้อราในชุดทดสอบ ส่วนด้วยเส้นผ่าศูนย์กลางของเชื้อราในชุดควบคุมคูณด้วย 100 ค่ะ
สรุปผลอภิปรายผลและข้อเสนอแนะนะคะ การยับยั้งเชื้อราแอสเปอร์จิลลัสบนขนมปังด้วยสารสกัดจากอบเชยที่ความเข้มข้น 30,000 ppm มีแนวโน้มการยับยั้งได้ดีที่สุดและมีเปอร์เซ็นต์การยับยั้งอยู่ที่ 69.83% รองลงมาคือข่าที่ความเข้มข้น 30,000 ppm มีเปอร์เซ็นต์การยับยั้งอยู่ที่ 67.32% อันดับที่ 3 คือกระเทียมที่ความเข้มข้น 30,000 ppm มีเปอร์เซ็นต์การยับยั้งอยู่ที่ 49.65% และอบเชยที่ความเข้มข้น 5,000 ppm มีแนวโน้มการยับยั้งต่ำที่สุด และมีเปอร์เซ็นต์การยับยั้งอยู่ที่ 9.13% โดยวิธีการยับยั้งเชื้อราบนขนมปังจากพืชสมุนไพรทั้ง 3 ชนิด มีอัตราการเจริญต่ำกว่าชุดควบคุมค่ะ อภิปรายผลการทดลองนะคะ จากการศึกษาประสิทธิภาพของพืชสมุนไพรในการยับยั้งเชื้อราแอสเปอร์จิลลัสบนขนมปัง จากงานวิจัยที่ผ่านมา มีการสกัดสารจากพืชคือมะนาวมะกรูดตะไคร้สะระแหน่และขิงด้วยเอทานอล 95% พบว่ามะกรูดมีประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อราได้ดีที่สุด ผู้จัดทำได้ดัดแปลงวิธีการดำเนินงานโดยเลือกพืชมา3ชนิด คือกระเทียมข่าและอบเชยค่ะ จากการศึกษาประสิทธิภาพของพืชสมุนไพรทั้ง 3 ชนิด ในการยับยั้งเชื้อราแอสเปอร์จิลลัสบนขนมปัง ตรวจสอบจากเปอร์เซ็นต์การยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อรา พบว่าอบเชยที่ความเข้มข้น 30,000 ppm ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราได้ร้อยละ 99.83% ซึ่งมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุด เนื่องจากอบเชยมีสารซินนามอลดีไฮด์ซึ่งมีประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อราและพบปริมาณมาก สารชนิดนี้จะเป็นสารประกอบแอลดีไฮด์ซึ่งออกฤทธิ์โดยการ cross-linkage ตรงตำแหน่งหมู่อะมิโน ระหว่างโมเลกุลของโปรตีนในเซลล์ของเชื้อราส่งผลให้เกิดการยับยั้งขบวนการเมตาบอลิซึมและการแบ่งเซลล์ของเชื้อรา ส่วนข่าและกระเทียมที่ความเข้มข้น 30,000 ppm มีประสิทธิภาพในการยับยั้งของเชื้อราได้ร้อยละ 67.32 และ 49.65 ตามลำดับ เนื่องจากมีองค์ประกอบทางเคมีที่แตกต่างกัน โดยข่าพบสาร 1 prime acetoxyl chavicol acetate และ 1 prime acetoxyl eugenol acetate กระเทียมพบสารอะลิซิน ซึ่งสารที่กล่าวมานี้มีฤทธิ์ในการยับยั้งเชื้อราค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ